ในงาน Xbox Developer Direct ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ได้เปิดตัวอย่างและ gameplay ใหม่อย่าง Minecraft Legends Forza Motorsport Redfall ที่จะวางจำหน่ายวันที่ สอง พฤษภาคมปีนี้นะครับ แต่มีเกมหนึ่งที่บอกเลยว่าเปิดตัวมาช่วงกลางงานที่แบบไม่เหมือนใคร ทั้งงานภาพ เพลงประกอบ และ gameplay อีกอย่างพอมาประกาศในงานปุ๊บ ก็พอให้เปิดเล่นนะครับในวันเดียวกันอ่ะ แต่มาจากสตูดิโอ Tango Gameworks ด้วยนะครับ
Vandelay Technologies isn't just coming for my arm.
เกมนั้นคือ Hi-Fi Rush Hi-Fi Rush นะจะเป็นเกมแนว แอ็คชั่นริทึ่ม ที่มีกลิ่นอายของ Sunset Overdrive Devil May Cry Bullet Per Minute หรือ Borderlands อย่างที่ผมกล่าวไป เกมนี้ถูกพัฒนาโดย Tango Gameworks ที่มีหัวหอกเป็นคุณชิจิมิคามิ เป็นผู้สร้าง Resident Evil และ Evil Within ภาคหนึ่งและภาคสอง อีกทั้งยังมีคุณจอโจฮันนัสมาร่วมกำกับในเกมนี้ด้วยนะครับ เนี่ยขนาดในงานเกมยังมาย้ำเลยว่าไอ้สองคนนี้เป็นคนกำกับอะ เรื่องราวของ Hi-Fi Rush นั้นเราจะได้เล่นเป็นชัย ถูกต้องครับ เป็นคนไทยที่อยากเป็นร็อกสตาร์นะครับ เข้ามาที่เกาะเวเดเล่เพื่อมาร่วมงานโปรเจกต์อาร์มสตรองนะครับ คนละอาร์มสตรองเฟ้ย อ่ะกลับเข้าเรื่องที่ไอ้ชัยมางานนี้นะครับ เพื่อมารักษาแขนหรือเปลี่ยนแขนตัวเองเนี่ยแหละครับ คือตอนที่กำลังจะผ่าตัดเนี่ย มันมี deflect ที่เหมือน iPod นะครับ มันตกลงบนหน้าอกเขาพอดี มันก็เลยทำให้เขามีพลังแห่งเสียงเพลงในการกำจัดเหล่าวายร้ายนะครับ ส่วนกีตาร์ที่ใช้เป็นอาวุธก็ คือไม่ต้องสรรหาเนื้อเรื่องอะไรก็ได้ครับ เรามาเพื่อความมันและความหล่อเท่อย่างเดียวครับ อีกทั้งเนื้อเรื่องมันยังตบมุกด้วยใช่ ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไอหมอนี่เหรอ ไม่รู้ดิ ระบบการต่อสู้ของ Hi-Fi Rush นั้นจะออกไปทาง Hack and Slash เหมือน Devil May Cry นะครับ และมีการผสมจังหวะของเพลงเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการตีจังหวะของกลองมั้ง ยิ่งตีเข้าจังหวะ beat นั้นน่ะ นอกจากจะเพราะแล้วแต้ม combo ยังสูงขึ้นด้วยแต่ถ้าคุณกดแบบฟันฟันมั่วๆจะเอาชนะอย่างเดียวเนี่ย ไม่ตรงตามจังหวะเนี่ย พลังและการโจมตีก็จะน้อย แถมคะแนนก็น้อยอีกต่างหาก มี rank ของ combo นั้นด้วย rank D rank C rank B rank A สูงสุด rank S ไม่มี Triple S นะครับ อ่าถ้าเกิดมีคนถามว่าอ่าแล้วผมไม่เคยเล่นเกม แอ็คชั่นริทึ่มมาก่อนเนี่ย ถ้าผมกดคร่อมจังหวะบ่อยเนี่ย มันจะสนุกไหมอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผู้พัฒนาเกมเขาคิดมาเผื่อแล้ว มันมีระบบแบบว่าให้กดตามจังหวะเพลงขึ้นมาได้เลยครับ มันจะขึ้นมาตรงกดแท็บอะใน พี ซี ถ้าของแพลตฟอร์มอื่นนี่ผมไม่รู้นะ ไปหากันเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน การข้ามด่าน สู้บอส แต่ใน cutscene ที่กดไม่ได้นะครับ คุณสามารถเปิดระบบนี้ได้ตลอดเวลาครับ แถมเรายังมีเพื่อนร่วมทางที่เป็น แปดศูนย์แปด นะครับ ที่เป็นแมวหุ่นยนต์น่ะ
No, this
เฮ้อมีแมวในเกมแล้วต้อง
is eight oh eight.
ได้ Game of the Year แน่นอนเลยเกมนี้
She is a cat, but I built her.
มันเป็นตัวช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นหน่อย
Like I was saying,
แบบเรียกเพื่อนมาช่วยได้ในจังหวะต่อสู้ หรือแก้ไขปริศนาระหว่างด่านนะครับ แต่ในการกดเลือกเพื่อนแต่ละครั้งมันจะมี cooldown เพราะฉะนั้นต้องรู้จังหวะดีๆนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงด่านไปใช่ไหม ผมบอกเลยนะ ทั้ง sound ประกอบและจังหวะมันจะสอดคล้องกับ gameplay หมดเลย ถ้าไม่เชื่อไปฟังกันเลยครับ คือสำหรับผมนะบางด่านนี่นี่คือดีเลย แต่บางด่านนี่แบบยาวไปนิดนึง ส่วนเรื่องการรวมคะแนนของด่านด่านหนึ่งนะครับเขาจะรวมเป็นคอร์ด แบบคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามอย่างเงี้ยครับ พวกกีตาร์ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ผมสรุปเลยว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่อย่างนั้นแหละ มาพูดถึงในส่วนการอัปเกรดดีกว่าครับ ในเกมนี้เก็บพวกเศษเหล็กที่เราตามฉากมานะครับ จะสามารถซื้อท่าได้หรือขายท่าพวกนี้ได้ครับ ทั้งของตัวเราและเพื่อน แต่การอัปเกรดพลังชีวิตหรือท่าพิเศษเนี่ยไม่สามารถคืนได้นะครับ แต่ใช้เศษเหล็กเยอะอีกต่างหาก มันจะมีไอเทมลับตามฉากอยู่ อย่างกล่องสมบัติลับ หรือแบบพวกชิ้นส่วนพิเศษที่แบบถ้าเกิดหามาได้ครบก็จะได้เลือดเยอะขึ้น ถ้าจะตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือชิ้นส่วนของ Astro Project ซื้อ perk หรือสล็อตเพิ่ม
Few broken Armstrong parts, I can make you passive skills.
ก็ได้นะครับ อย่าง cooldown เรียกเพื่อน ไวขึ้น
I went ahead and made you one on the house.
เวลาเก็บเลือดก็จะได้มากขึ้นกว่า เดิม
Cuts down the time needed to.
พอเล่นไปถึงช่วงหนึ่งเราจะมี
This is your hideout?
hideout เป็น ของตัวเอง
You really are a small operation.
ซึ่งนี่จะเป็นจุดพักให้เราได้แบบ
Well, now we're plus one.
พักหายใจหาย คอบ้างอันเนี้ย
You can rest on that sofa.
คือเราสามารถคุยกับเพื่อนใน
Luxury suite?
hideout ได้ หรือว่า ฟังความคิดของ
When Peppermint's doing the I'm being,
ชัย หรือเล่นกับ เอ โอเอก็ได้นะครับ
I bet if you could talk, you'd say I looked pretty cool.
ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองแล้วก็ก็มีห้อง training room อยู่นะครับ เอาไว้ฝึก combo กับพวก bot น่ะ แบบสามารถไปอวดเพื่อนหรือโชว์สาวได้ด้วยครับ ส่วนเรื่องการออกแบบตัวละครนั้นเป็นอะไรที่น่าจดจำมาก ไม่มีตัวไหนไม่น่าจดจำเลย ยกเว้น Final Boss นะอันเนี้ย ทั้งเพื่อนเรา อ่าอย่างนี้ ศัตรูบาง ตัวเออ
We've tested enough, don't you think?
น่าจดจำ โดยเฉพาะบอสนี่โอ้โห
I saw your reflexes, but how about your endurance?
บางตัว นี่อย่างกับหลุดมาจากโจโจ้อะ
Let's give it a go, go, go! But enough talk!
บอสแต่ละตัวนั้นมี moveset ของตัวเอง น่าจดจำมากนะ ทั้งเพลง sound ประกอบ มุกตลกด้วยก็มีอ่ะ <laughs>
That's good. I like how they taste. Oh, that's bad.
งานภาพเป็นอะไรที่โดดเด่นมากนะ ตอนที่ผมเห็นตัวอย่างเกมครั้งแรกอะนึกถึง Sunset Overdrive เลย ถึงแม้จะเป็นการตัดฉากระหว่างแอนิเมชันกับเกมแบบ สาม ดี แต่ผมบอกเลยนะ มันเข้ากันนะ มันก็ไม่ได้ขัดกันมากอะมันไม่เหมือนแอนิเมชัน มันก็ดูเพลินๆนะครับ เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนอะ เรื่องประสิทธิภาพของตัวเกมนั้นไม่มีปัญหาเลย นี่ขนาดผมเล่นวันที่สองแล้วเนี่ย ไม่มี frame rate ตก ไม่มี bug ไม่มีอะไรเลย ว่า Optimize ดีมากครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเกมที่เป็นแนวสไตล์ภาพฉูดฉาดแบบนี้ ผมไม่แนะนำนะ มันจะแสบตามาก ส่วนเรื่องเพลงนี่ผมเปิด streamer mode เอาไว้นะ หวังว่ามันจะกันเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะ ผมขอละ อันนี้ผมขอชมคุณชินจิมิคามิและคุณจอโจฮานัสเลยนะ ที่อยากทำอะไรใหม่ๆนะ นี่เป็นเกมแอ็คชั่นแห่งปีได้เลยนะ แล้วก็สไตล์ภาพโดดเด่นด้วย เพลงอีกต่างหากอ่ะ อันนี้ ถึงเกมจะเล็กแบบนี้แต่ว่าราคา หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท ผมว่าก็คุ้มอยู่นะ สำหรับเกม Triple A ในสมัยเนี้ย สองพัน กว่าบาทอะ แถมไม่มีเลือดไม่มีความรุนแรงมากเท่าไหร่ นอกจากว่าจะนับเรื่องเอากีตาร์ไปฟาดหน้าคนนี่ก็อีกเรื่องนึง เด็กอายุ สิบสอง ขวบก็เล่นเกมนี้ได้อะ ขอสรุปนะ เกมนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เกมเมอร์ hardcore ก็สามารถสนุกกับเกมนี้ได้ เนื้อเรื่องก็กลางๆ พอไปได้สนุกได้ครับ ไม่มีบั๊กด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะ ผมให้คะแนนที่ เก้า คะแนน ผมอาจจะอวยเกินเหตุไปก็ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องลองไปหามาเล่นดูครับ ไม่มีอะไรสนุกไปกว่าการเล่นเองครับ ถ้าเกิดคุณต้องการเกมที่แบบเนื้อเรื่องเบาสมองไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่ามี combo มันๆ gameplay จัดๆ งานภาพสไตล์สวยๆอย่างนี้ต้องจัดเลยครับเกมนี้ ถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรไปผมขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนผม MottoSpring ขอตัวลาก่อนนะครับ ไว้เจอกัน